หวัดดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนมาพบกับจองบ่าวสิทธิ์ Channel เหมือนเดิมพี่น้องอ่ะมาเลยบ่าวสิทธิ์ทำไรหลาพี่น้องวันนี้ ผัดเครื่องแกงปลาพงแดงพี่น้องเออผัดพงแดงพี่น้องหากินยาพี่น้องเอออ่ะ อ้อมจ้ามบันเจ็ดบันลาวพี่น้องเออจัด ชุดจัดลาวนี่บ่าวสิทธิ์ได้เครื่องแล้วพี่น้องขั้นตอนไหนเรามาใส่น้ำมันกันก่อนเลยพี่น้องต้องตอดปลาพงก่อนนะพี่น้องนะ อ่าตาโดนแล้วพี่น้องเออ ใส่มันให้เยอะๆไปเรื่อยพี่น้อง ให้น้ำมันร้อนแล้วก็ เราตอดปลาให้กรอบสักนิดก่อนพี่น้องวิธีผัดเครื่องแกงกันพี่น้อง อืมได้พี่น้องให้มันร้อนก่อน อ้ายหอมรามบันเจ็ดบันลาพี่น้องเออ ปลาพงแดงหากินยาพี่น้องเออ ไม่กันล้นพี่น้องเออ อ่ากินยาปลาพงแดง อ่าเดี๋ยวไปติดจดแกที่ก่อนพี่น้องเออ เดี๋ยวให้มันร้อนก่อนพี่น้อง มันร้อนก็เราใส่นู่นไปเลยพี่น้องเราใส่ ใส่ปลาไปเลยพี่น้อง เดี๋ยววิธีย้ายมันติดตาพี่น้องเราใส่แป้งทอดกรอบไปในน้ำมันสักนิดพี่น้อง ใส่ไปเนี่ยวิธีไม่ให้ติดตาพี่น้องเออเป็นลับ เดี๋ยวรอให้มันร้อนก่อนพี่น้อง พี่น้องน้ำมันร้อนแล้วเราติดมาทอดปลาเลยพี่น้อง ทอดปลากรอบก่อนพี่น้องเออแต่ว่า เราอย่าไปทำกันปัด ปลาพงแดงจำๆเลยพี่น้องเออ เครื่องในก็มีพี่น้อง สุดลาวพี่น้องวันนี้ กินยาอย่างแรงนี่ปลาพงแดงนี่อ่ะไหวต่อตีล่างกับเบื้องลาวพี่น้องเออ เดี๋ยวค่อยมาเล่ละนู่นพี่น้องค่อยมาเล่ละว่า ปลาพงแดงสุกพี่น้องนะ เอาพี่น้องปลาสุกแล้วเตียนเรามาตักปลาพักกันเลยพี่น้องเดี๋ยวก็ไล่เครื่อง อ่าสุกแล้วพี่น้องเออ จำจำเลยพี่น้องเออ ได้ อ้อมตามบ้านเจ็ดบ้านลาพี่น้องเดี๋ยวเราตักปลาปักกันก่อนพี่น้อง ตามหมายหายนี่พี่น้อง ชุดจัดลาววันนี้พี่น้องเออผัดเครื่องแกงปลาพงแดง มันติดน้อยๆนะพี่น้องตาไม่ยังไม่ไม่ติดเลยแต่ถ้าว่าเราไม่ใส่แป้งนู่กันติดกันติดอย่างมดนะพี่น้องเนื้อปลาพุ่งมด อ่า ได้เลยพี่น้องเราเอาปลาปักหลักไว้พี่น้อง เดี๋ยวเรามาลายเครื่องกันเลยเอาพี่น้องเรามาลายเครื่องกันเลยพี่น้อง ลายเครื่องใต้เนี่ยในนี้เลยพี่น้อง อ่า เดี๋ยวนี้น้ำหน่อยๆพี่น้องเออ อ่า ได้พี่น้อง นี่คือ เอาที่ให้เรามาใส่เครื่องปรุงกันเลยพี่น้องเราใส่เครื่องปรุงปลาเราใส่ตีลังพี่น้องเออ เราใส่เครื่องปรุงกันเลย ไอ้ยะ น้ำตาลนักนิดพี่น้อง มาโจร น้ำตาลนักนิด น้ำใจเยอะพี่น้องเออ อืม รสดีนักนิดพี่น้องใส่หมาเค็ม แป้งว่านพี่น้อง อ่า ได้เลยพี่น้องเออเตียน ผัดเครื่องหอมใส่เครื่องปรุงมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราได้ปลาไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวใส่ใบกรูดทีหลังจะได้ปลาไปเลยพี่น้องเอออ่าให้มันก้าวเหลืองพี่น้อง เนี่ยวิธีตั้มพี่น้อง ให้พี่น้องได้เล่กัน อ้อมจ้ามบ้านบ้านพี่น้องเออ อืมเดี๋ยวพอที่ใส่ใบกรูด เลยพี่น้อง ใบกรูดก็มาที่จะจี้นะพี่น้องนะใบกรูดจะจี้ อ้อม
หอมนะ
อ้อมจุงเลย เนี่ยผัดเครื่องแกงพี่น้องพอปลาเราทอดทุกไว้แล้วพี่น้อง ใส่น้ำปลาน้อยพี่น้อง อ่าได้พี่น้องหอมหอม มันมีอรรถรสในการกินพี่น้องใส่น้ำปลาน้อย หอมปลาบานเจ็ดบานเลยพี่น้องอ๋อสุดท้ายใส่ดีปีนู่นเลยพี่น้อง ใส่ลูกโดดซอยพี่น้องลูกโดดโรยหน้า
ได้ ไม่ได้ได้เลย
ได้ เออ อ่าลองไปทำกินเลยนะพี่น้องนะอ่าเนี่ยเสร็จแล้วพี่น้อง เนี่ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จกินเลยที่พี่น้อง จึงไรมั่งไม้ ผัดเองเองนี่นะ ผัดเครื่องแกงเอง ปั่นนี้เลยพี่น้องเออ มาเอากระลุกไว้พี่น้อง อ่า มาพี่น้องจิ้มกันเลยที่ร้อยไม้พี่น้อง ได้จิ้มจริงแล้วร้อยพี่น้องเออตำกินเลยพี่น้อง มาเอากระลุกไว้พี่น้อง เสร็จแล้ว ร้อยยำเลยพี่น้องเออ อืมผักงอกเบาที่กำลังเลยพี่น้องตัวปลูตัวเลยอืม ลูกเกลือกระเจี๊ยบ ให้หยดมาละมาละขี้นกได้มีเป็นพี่น้อง ลองไปทำกินได้นะพี่น้องนะ เอาพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์บัตรกันนะพี่น้องนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องคลิปที่ยังไม่เขาพี่น้องคอยรับกดบัตรคอยติดตามคลิปบัตรตลอดเวลามาพี่น้อง และเมนูหน้าบัตรอ้าได้มากว่าปีกว่าน้องลาวพี่น้องรอรับชมนะ คลิปนี้บัตรก็ตัวลาไปก่อนก่อนเจอกันไม่คลิปหน้าสวัสดีครับพี่น้อง